นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์7ชั้นนิยม นะฮะ7ชั้นนิยมซึ่งถือว่า เล่นกันเป็นมาตรฐานของวงการนะครับ นะฮะก็เป็นลักษณะ ถือว่าเป็นพิมพ์ที่มีความนิยมมากที่สุดนะฮะในบรรดาของพระวัดเกศไชโยนะครับ นะฮะองค์นี้ก็เป็นพระที่สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ นะฮะก็ ปัจจุบันก็พบเจอได้น้อยนะครับนะฮะพบเจอได้น้อย ในวงการนะครับ นะฮะ ลักษณะ แม่พิมพ์ของ7ชั้นนิยมก็เป็นอย่างในภาพนะครับซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะเปิด แกะตลับแป๊บนะสักครู่นะฮะ ได้หรือเปล่าตลับแน่นมาก นะสักครู่นะครับ เปิด คีบมาหน่อยนะ สักครู่นะครับ โอเค นะฮะอันนี้ก็ต้องค่อยๆเปิดออกมานิดนึง นะอันนี้ก็ นะฮะเป็นพิมพ์ที่อย่างที่ผมได้เรียนไป7ชั้นนิยมนะครับลักษณะนะฮะแม่พิมพ์ นะครับก็จะคล้ายๆนะฮะคล้ายๆกับพิมพ์7ชั้นหูปลาบ่า แต่บริเวณใบหน้านะฮะก็อาจจะแตกต่างกันไป นะครับ ในพิมพ์7ชั้นนิยมเนี่ยรูปทรงของใบหน้าก็มีลักษณะกลม นะฮะบางองค์ก็ พิมพ์7ชั้นหูปลาบ่าก็ค่าความนิยมก็อาจจะสู้พิมพ์นี้ไม่ได้ บางองค์นะฮะก็ต้องระมัดระวังว่าเอามาแต่งเป็นพิมพ์7ชั้นนิยมก็มีนะฮะแต่รูปทรงของใบหน้าเขาจะแตกต่างกัน ซึ่งเป็นพิมพ์อย่างที่เรียนไปเนี่ยอย่าง7ชั้นหูปลาบ่าเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นพิมพ์ที่จัดอยู่ใน ไม่อยู่ใน3พิมพ์หลักละกันนะครับก็ใบหน้าเขาจะเป็นลักษณะนะฮะลักษณะ ทรงรูปไข่นะครับนะฮะส่วน7ชั้นนิยมเนี่ยใบหน้าจะมีลักษณะกลมนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นการแยกแยะนะฮะของพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับซึ่งตำหนิต่างๆนะฮะตัวจริงนะฮะบริเวณนี้นะฮะตำหนิต่างๆก็อาจจะมีชี้ในหนังสือครับชี้ในหนังสือนะฮะแต่สัดส่วนขององค์พระพิมพ์ขององค์พระ พระที่ลอกเลียนแบบกับพระที่เป็นพระแท้ตามมาตรฐานเนี่ยความกระชับขององค์พระของแม่พิมพ์หรือว่าเส้นสายต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกเหมือนกันนะครับ ในการพิจารณาแท้เก๊นะครับซึ่งบางองค์นะฮะที่มีการลอกเลียนแบบเส้นสายอาจจะดูอ้วนไปใหญ่ไปนะฮะซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะเกิดจากการถอด แม่พิมพ์ที่ต้องการที่จะเลียนแบบให้เหมือนของแท้นะครับมันก็อาจจะใหญ่ไปได้หรืออะไรต่างๆนะฮะแต่ซึ่งถ้าเป็นพระที่องค์ที่แท้ๆนะครับที่เป็นมาตรฐานเนี่ยเส้นสายอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะทั้งเส้นฐานนะครับต่างๆเนี่ยนะฮะจะมีความคมนะฮะและมีความกระชับนะฮะอย่างเส้น วงแขนนะฮะหรือว่าบริเวณหน้าอกนะครับจะมีความคมนะฮะจะมีความคมนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์7ชั้นนิยมองค์หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาองค์ต่อไป นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ7ชั้นนิยมอีกองค์หนึ่ง นะฮะสภาพสวยสมบูรณ์นะครับองค์นี้จะลักษณะ เส้น ตำหนิในพิมพ์นะฮะบริเวณต่างๆก็อาจจะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับสักครู่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรูปศัตรูกันนะครับนะฮะบริเวณด้านนี้นะฮะเห็นไหมฮะจะมีติ่งเล็กๆอยู่ติ่งหนึ่ง นะครับซึ่งของแท้นะครับจะปรากฏบางๆแค่นั้นเองนะฮะ แต่ของที่ทำเลียนแบบเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเป็นการแก้พิมพ์ย้ำพิมพ์ให้ตำหนิตรงนี้ชัดมันก็อาจจะดู บางฝีมือนะฮะอาจจะดูเว่อร์ไปนิดหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วขององค์จริงขององค์ที่ปรากฏอยู่บนพระแท้เนี่ยเขาจะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ชัดอะไรมากนะฮะซึ่งปรากฏแผ่วๆแค่นั้นเองนะครับบริเวณนี้ นะครับปลายฐานนะฮะปลายฐานจะปรากฏความคมเลยฮะปลายฐานเรียวคมแหลมเลยนะครับนะฮะในองค์ที่ติดดีๆ นะครับ นะฮะแล้วบริเวณด้านบนนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าเราจะเห็นกันหรือเปล่า นะฮะบริเวณด้านบนเนี่ยถ้าเราพลิกกลับมาเนี่ยนะฮะจะมีติ่งแหลมอยู่บริเวณเนี้ยนะครับ แทงขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะปรากฏส่วนใหญ่นะฮะในพระที่มีสภาพสวยๆแต่ที่ไม่ติดก็เป็นไปได้นะครับไม่ติดก็เป็นไปได้ นะฮะอันนี้ก็คือเป็นแค่ ตำหนิเบื้องต้นนะครับแต่สำหรับบางองค์นะครับเราก็ต้องเข้าใจว่าในพระแท้บางองค์อาจจะไม่ติดได้นะฮะก็ไม่ใช่ว่าเป็นมาตรฐาน ทุกองค์นะครับบางองค์อาจจะกดไม่แรงนะฮะหรือว่ามีอะไรไปติดบริเวณนั้นพอดีก็อาจจะกดออกมาแล้วตำหนิต่างๆพวกนี้อาจจะไม่ติดได้แต่นะฮะมีเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้เราแค่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นนะครับถ้าถามว่าองค์ไหนติดดีนะฮะก็อาจจะเป็นจุดทำให้เราเสริมในเรื่องการพิจารณาได้มากกว่าเดิมด้วยนะครับนะฮะก็สำหรับ7ชั้นนิยมอย่างที่ได้เรียนไปนะฮะก็มีลักษณะประมาณนี้นะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันพิมพ์6ชั้นนะฮะ ของพระวัดเกศไชโยนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์อกชั้นอกตลอดนะครับ นะอกชั้นอกตลอดในรูปอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวถ้าไม่นี่เรามาดูภาพสตูชัดๆกัน นะครับว่าลักษณะนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ซึ่งมีลักษณะความเดิมของผิวพรรณเนี่ยดีมากนะฮะองค์จริงขาวจั๊วเลย นะครับ นะฮะ นะครับไม่ทราบชัดหรือเปล่าเดี๋ยวจะขยายแคปรูปไปดูกันได้นะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดก็เผื่อไปเจอนะฮะไปพบเจอก็ บางท่านอาจจะ เป็นจังหวะชีวิตอาจจะโชคดวงดีก็อาจจะไปเจอได้นะครับนะฮะพระเครื่อง ในกลุ่มของพระสมเด็จนี่ก็ถือว่าในปัจจุบันก็มีผู้ที่ต้องการในตลาดมากนะครับในพระองค์ที่แท้ๆเนี่ยถ้ามีเข้ามาในราคาที่สมเหตุสมผลเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีผู้ที่ต้องการ มากมายนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ อกตันนะครับเดี๋ยวเรามาชมรูปกันดีกว่าชัดๆนะครับชมองค์จริงไปบ้างพอสมควรละ นะฮะ นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ นะฮะพิมพ์อกตัน นะครับผิวพรรณก็ขาวบริสุทธิ์ดี นะฮะเส้นสายเห็นไหมฮะความคมของ เดี๋ยวนะฮะสักครู่นะฮะความคมของปลาย ของ ฐานนะฮะของฐานของพิมพ์ของพระวัดเกศไชโยเนี่ยส่วนใหญ่นะครับของทุกแม่พิมพ์เลย ปลายนี้จะแทงแหลมเกือบทุกพิมพ์นะฮะในองค์ที่ติดดีๆนะครับ ส่วนใหญ่ นะครับ นะฮะความคมของใบหูนะฮะในการแกะแม่พิมพ์เขาเนี่ยจะมีความคม นะครับซึ่งของที่ลอกเลียนแบบอาจจะมีลักษณะที่ไม่คมถึงขนาดนี้นะฮะ จากการมองด้วยตาเปล่านะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับในรูปสตูดีกว่าว่าลักษณะของ พระแต่ละองค์ แต่ละพิมพ์นะฮะโดยเบื้องต้นก็จะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ด้านหน้าบริเวณด้านหน้านะฮะ บริเวณด้านหน้าจะสักครู่นะฮะ ตั้ง เดี๋ยวนะ สักครู่นะฮะแป๊บหนึ่ง ผมขอขยับนิดหนึ่งก่อน นะครับอันนี้ก็เป็น ลักษณะของ พิมพ์7ชั้นนะฮะเมื่อสักครู่ที่ให้ได้ชมไป นะครับอันนี้ก็คือเป็นรูปถ่ายสตูไปเปื่อยนะฮะ เราจะได้เห็นชัดๆกันว่าลักษณะของ พระวัดเกศเนี่ยจริงๆแล้วสี่เหลี่ยมที่ ลักษณะของพระสมเด็จเนี่ยมันก็บ่งบอกอะไรได้บ้างนะครับบริเวณมุมสี่เหลี่ยมพวกนี้นะฮะจริงๆแล้วก็ผมเชื่อว่า พระเครื่องที่มี เล่นหากันเป็นมาตรฐานเนี่ย ในมุมในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย นะฮะบางองค์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ นะฮะเขาก็จะมี การบิดเบี้ยวบ้างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพระวัดระฆังบางพรมหรือว่าวัดเกศชโยเนี่ยนะครับนะฮะอาจจะเกิดขึ้นจากหนึ่งการสลัด การถอดออกจากแม่พิมพ์นะฮะในช่วงเวลาที่อาจจะยังหมาดๆอยู่เนี่ยนะฮะเขาอาจจะมีการบิดเบี้ยวอะไรต่างๆนะครับซึ่งเกิดจากความเป็นธรรมชาติของเขานะฮะจากการสร้างเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่บ่งบอกได้ว่า ส่วนใหญ่อาจจะเป็นพระที่แท้ถึงยุคนะครับนะฮะ ลักษณะด้านหลังนะครับลักษณะด้านหลังเนี่ยก็จะมีรอยการเก็บ อาจจะเป็น ลักษณะที่ เป็นการฝนนะครับเป็นรอยฝนนะฮะถ้าดูจากองค์จริง นะครับพระวัดเกตเนี่ยส่วนใหญ่จะมีนะฮะก็สอดคล้องไปถึง คล้ายๆหลวงปู่ภูนะฮะหลวงปู่ภูวัดอินนะครับก็จะมีลักษณะการฝนเก็บนะฮะให้เกิดความเรียบร้อยนะครับในทั้งลักษณะด้านหลังหรือไม่ก็ด้านข้างนะฮะก็เก็บให้มีความเรียบร้อยหลังจากการกดแม่พิมพ์ออกมาแล้วนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่ได้ชมไป นะครับ นะฮะ โดยลักษณะเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะ วงแขนหรือว่าปลายฐานนะฮะจะมีความคม นะฮะ นี่บริเวณด้านหลังอันนี้จะเห็นได้ชัดนะครับด้านหลัง โดยส่วนใหญ่นะฮะหรือว่าที่เราได้ปรากฏเห็นในหนังสือในตำราที่เล่มที่เป็นมาตรฐานต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะเห็นรอยนิ้วมือนะครับนะฮะซึ่งถือว่าเป็นธรรมชาติที่ปรากฏอยู่บนหลังของพระวัดเกศชโยนะครับของไอ้นั่นน่ะนะไอ้ไม้ฟันฉีด นะฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะด้านหลังอีกลักษณะหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์6ชั้นอกตันนะครับ ก็ถือว่าเป็น3พิมพ์หลักนะฮะอย่างที่ผมได้เรียนไป นะฮะที่เล่นหากัน แพงๆกันแล้วกันนะครับในบรรดาพวกนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ นะฮะ นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่ง นะฮะ เป็นพิมพ์อกตันเช่นกัน ลักษณะด้านหลังนะฮะก็จะปรากฏนะฮะ รอยนิ้วมือนะฮะมีการฝนเก็บนะฮะอันนี้คือวัสดุที่นำมาฝนเนี่ยอันนี้เราไม่ทราบจริงๆว่าเป็นอะไรนะครับนะฮะที่นำมาฝนเก็บให้พระเกิดความเรียบร้อยนะฮะในมิติต่างๆทั้งด้านหน้าทั้งมุมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะให้เกิดความเรียบร้อยนะครับอันนี้คือถือว่าเป็นธรรมชาตินะฮะไม่ได้มีการมาฝนใหม่หรืออะไรนะฮะอันนี้เป็นธรรมชาติดั้งเดิมของเขาเลยนะฮะสำหรับพระวัดเกศชโยนะครับ นะฮะ
เก็บงาน
ใช่นะครับอันนี้นะฮะ ลักษณะด้านหลังก็ยังปรากฏอยู่เล็กน้อยนะครับ นะ ฮะ เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นพิมพ์6ชั้นอกตลอด นะครับนะฮะเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนไปว่าทุกพิมพ์นะฮะเกือบทุกพิมพ์ปลายฐานนี่จะคมมากเลยนะฮะ ปลายฐานจะจาก เป็นแท่งมาแล้วก็มาเรียวเล็กแหลม นะครับเป็นเกือบทุกพิมพ์เลยก็ว่าได้สำหรับพระวัชโย นะฮะเป็นพระเนื้อผงแก่น้ำมันนะฮะพระสำหรับพระวัดนี้นะครับรอยลานเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าอาจจะเกิดจากการแก่น้ำมัน นะฮะในส่วนผสมของเนื้อท่านนะครับ นะฮะลักษณะด้านหลังเห็นไหมฮะก็จะปรากฏรอยนิ้วมือนะที่ปรากฏอยู่นะฮะจากการกด อะไรต่างๆเนี่ย นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานเบื้องต้นนะฮะพื้นฐานเบื้องต้นนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอสักครู่นะฮะ พิมพ์หนึ่งนะฮะ7ชั้น นักเลงโตนะฮะหรือบางท่านก็จะเรียก7ชั้นแขนติ่งนะฮะ บริเวณใบหน้านะฮะเห็นไหมฮะบริเวณใบหน้าก็ <coughs> นะฮะ ของท่านจะเบี่ยงขวานะครับสำหรับพิมพ์นี้ ก็เบี่ยงมาทางด้านขวามือ ทุกองค์สำหรับพิมพ์นี้ นะครับซึ่งผมก็ได้รับการถ่ายทอดจากผู้รู้หลายๆท่านมานะครับอันนี้มันก็เป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้กันไป นะครับนะฮะบริเวณด้านหลังนะครับ นะก็เป็นพระเนื้อผงแก่น้ำมันนะฮะถ้าเราดูจากลักษณะผิวนะครับก็จะมีความ ฉ่ำๆหน่อยนะครับเป็นความฉ่ำๆอาจจะไม่เหมือนพระเนื้อผง พวกพระบางขุนพรหมหรือว่าอะไรต่างๆอาจจะคนละโซนกันนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นพิมพ์ แข้งหมอนนะฮะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าจัดทั้งสองพิมพ์เนี่ยนะฮะก็ถือจัดอยู่ในพิมพ์นอกพิมพ์นะฮะแต่ซึ่งปัจจุบันก็มีมูลค่าสูงนะครับนะฮะเป็นพระที่แท้ถึงยุคเหมือนกันนะครับก็วงการให้ความนิยมให้ เป็นมาตรฐานนะครับมีทั้งซื้อมีทั้งปล่อยออกนะฮะซึ่งถือว่าณปัจจุบันก็มีผู้ให้ความสนใจเยอะนะครับ